บิ๊กบราเธอร์ ไอ ที วี ไทยแลนด์ เป็นเรียลลิตี้โชว์ที่นำคน สิบสอง คนซึ่งมีพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกันมาใช้ชีวิตร่วมกันโดยมีเป้าหมายให้ผู้ชมได้มองเห็นภาพสะท้อนของพฤติกรรมมนุษย์ที่หลากหลายเพื่อการเรียนรู้การใช้ชีวิต ผู้ที่สามารถปรับตัวให้ได้รับการยอมรับจากสมาชิกในบ้านและผู้ชมทั่วประเทศคือผู้ชนะทั้งในบ้าน Big Brother และในโลกแห่งความเป็นจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการชมและตัดสินว่าพฤติกรรมใดควรหลีกเลี่ยงและพฤติกรรมใดควรส่งเสริม สถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ร่วมกับบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน น้ำยาบ้วนปากซิสเทมมา โออิชิกรีนทีนินจา เสนอ
มายืนขึ้นมาลุกขึ้นมาเราจะพร้อมก้าวเดินเผชิญโชคชะตาท้าทายชีวิตคือเกมจะง่ายได้ดังที่ฝันไว้หรือมันยากเย็นเท่าใดก็ขอลองลุยมันต่อไป ทุกคนจะมารวมหัวใจ เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย
เสนอโดยใหม่น้ำยาบ้วนปากซิสเทมมาไม่รุนแรงไม่เผ็ดไม่แสบปาก
จาว่าโกหกเรื่องอะไรอ่ะ
เขาถามมีแฟนยังบอกไม่มี
You ready?
แล้วเขาบอกว่าเหนื่อยที่สุดในชีวิตเลย สวยเลย
มากเลยอ่ะ เอากองวางอย่าตีเล่นค่ะโจมือเรียงหน้ากระดานค่ะ
อยากให้ใช้นิสัยข้างนอกไม่งั้นจะน่ากลัวมาก
เช้านี้อันทอนตื่นขึ้นมาด้วยความกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงก่อนใครและเขาก็ไม่รอช้ารีบทำการฝึกทบทวนท่าไหว้ครูมวยไทยอย่างเอาจริงเอาจังซึ่งจากความมุ่งมั่นตั้งใจของอันทอนก็ดูจะทำให้การรำไหว้ครูมวยไทยในเช้านี้ผ่านไปได้อย่างไม่ยากเย็น หลังจากที่อันทอนฝึกทบทวนท่ารำไหว้ครูมวยไทยจบก็มาถึงบททดสอบภาษาไทยและสมาชิกที่อาสาเป็นครูให้กับอันทอนในเช้าวันนี้ก็คืออุ๋ยนั่นเอง
Oh, it's so nice.
สวัสดีครับ
สสบายดีครับ
สบายดีไหม
สบายดีครับ
เดี๋ยวจุด
Yeah, good.
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยไหม
เอ่ออร่อยอร่อยมากครับ
หิวข้าวไหม
หิวมากครับ
ยิ่งฝึกอันทอนก็ยิ่งพัฒนาจนบอมเบย์เผลอพูดไทยแต่อันทอนก็หัวไวตอบกลับทันควัน
ให้คุณครับ
อ่าครับผมครับ
Oh, good.
เมื่ออันทอนกูดงานนี้บอมเบย์ก็คงหายกลัวผ่านฉลุยพร้อมลุยชัวร์ ที่โต๊ะอาหารอันทอนก็ได้ฮัมเพลง The Game ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ปลุกสมาชิกตอนเช้าอย่างสบายอารมณ์ จนโจที่อดจะสงสัยไม่ได้ว่าที่บ้านบิ๊กบราเธอร์สวีเดนเขามีวิธีการปลุกสมาชิกกันยังไง
Well, sometimes, sometimes it's like it's just a ordinary alarm clock, like beep, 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 beep. It's not a song, but there's a guy like, I'm gonna translate it just straight ahead, and he says, "Wake up now! There's no time to sleep right now." It's like really mad. Sounds like a horror movie or something. Everybody wakes up like this.
หลังจากไขข้อข้องใจของโจไปแล้ว อันทอนก็เลยหันมาหาติ๊กเพื่อทวงถามถึงสิ่งที่เขาค้างคาใจอีกครั้ง
You got boyfriend?
มองเขาด้วย
No.
มองตาเขาด้วย
Look at my eyes. You got so brown eyes, I can see. Lying.
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าโกหกเนี่ย
ยังไงไม่เข้าใจอ่ะ
Your pupils?
เขาดูตาไง
ดูตาว่า
ว่าโกหกอยู่
โกหกเรื่องอะไรอ่ะ
เขาถามมีแฟนยังบอกไม่มี
ไม่เข้าใจอ๋อ
ผมไปหาน้องสาวใหม่ที่ฉลาดกว่านี้ดีกว่า
Can't see you. Got boyfriend?
No.
ติ๊กก็ยังคงเป็นติ๊ก เพราะเธอยังคงนั่งยันยืนยันปฏิเสธเสียงแข็งตามเดิม
No.
แล้วก็
No.
แสดงพิรุธ
ไม่
บัไดปัมปะกุยละปุปีได้ใบจันตไม้
เมื่อไม่ได้คำตอบอย่างที่คาด อันทอนก็เลยหันมาร้องเพลงต่ออย่างหนุ่มอารมณ์ดีอีกครั้ง
โคนัท
โอเค คุยวันดำ
ที่ห้องนอนหญิงถึงแม้ว่าติ๊กจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วติ๊กบอกสบายเกมทายภาษาญี่ปุ่นเวอร์ชันติ๊กจึงเริ่มขึ้น
ขออีกที ขออีกทีเยอะ
ไม่ได้
เดี๋ยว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 มันจำไม่ได้
ไม่ใช่บอกว่าไม่ได้สองครั้งแล้วนะ
ก็ต้องสามครั้งไอ้ขออีกทีขออีกทีขออีกทีขอขออีกที พี่โอควรเกินไปแล้ว
พูดชัดเกินไปแล้วมา
เจ็บ
และกติกาของเกมนี้ คนแพ้ก็ต้องรับบทลงโทษด้วยการถูกละเลงทาโลชั่นทั่วตัวแบบนี้
เลิกดีกว่า เลิกแล้ว ตะวันร้องเพลง
No, no, no,
no,
โอ้ no
no, no, no,
ก็ไม่ต้องมา
No.
จากเจฟ ตอนนี้ติ๊กเปลี่ยนเป้าหมายหันมาแกล้งอันทอนต่อ แต่แล้วก็ผิดแผนเข้าทางอันทอนแกล้งกลับ ดับความซนติ๊กได้ชั่วขณะ
ไม่กิน ตะวัน นี่เป็นคนตะวัน ตะวันเรา tag team นะ tag team นี่เดี๋ยว I เช็ดให้ you I ทำความสะอาดให้
อืมอืม อืม
เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้เธอ โอเค
Okay.
What do you think about Tick?
Well, Tick is uh, truly charming. Uh, she's she's always happy. She's smiling all the time, and even though she doesn't understand English, uh, I'm she understands most of my body language. So, well, she's she, she's a good friend in here. She's a, a happy friend, and I appreciate her company a lot.
อ๋อ เป็นญี่ปุ่นกินเทียนนิดทีละหน่อย
ญี่ปุ่นไง
และเมื่อเห็นติ๊กเล่นสนุก ปุ๋ยก็เลยอยากลองเล่นดูบ้าง แต่ยังไม่ทันที่ความสนุกจะเริ่ม ก็ต้องล่ม เพราะเธอถูกเบรกเข้าอย่างจัง
ไม่ห้ามเล่นแป้งปุ๋ยไม่มีใช้ห้ามเล่นเล่นมีด่า แป้งใช้มาชาตินึงแล้วไม่เล่น
บอกว่าให้อยากเล่นให้เล่นผงซักฟอกเลย
เออ ใช่
เราเคยพูดกันไว้ใช่ไหมลุง
ใช่
ปกติเนี่ยปุ๋ยไม่ได้ไม่ได้ใช้แป้งไม่ไม่ได้ใช้แป้งเด็กอยู่แล้วทำให้ปุ๋ยไม่ได้นึกถึงตอนที่มันขาดแป้งมาก เพราะส่วนมากปุ๋ยใช้แต่เครื่องสำอางแต่ว่าถ้าไม่มีปุ๋ยก็จะใช้แป้งเด็กแต่ว่า ตอนนี้มันพอยังมีพอมีเศษของเครื่องสำอางอยู่ แล้วปุ๋ยใช้แบบปุ๋ยไม่ได้ใช้เยอะปุ๋ยใช้นิดเดียวก็เลยแบบว่า
ไม่ได้รู้สึกยังไงอะค่ะ รู้แต่ว่าต้องเตือนแค่นั้นเองอะค่ะ เพราะว่ามันเคยเขาเคยเอามาเล่นทีนึงแล้วแล้วตอนนั้นรู้สึกเป็นติ๊กกับบูแต่เราก็ทำให้ทุกคนไม่มีแป้งใช้ไปนานหลายอาทิตย์เลยอะค่ะ ก็เลยก็แค่เตือนนะคะ
สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากซิสเทมมา ผลิตภัณฑ์ฟอเร่
เขาบอกว่าเหนื่อยที่สุดในชีวิตเลย สวยเลย
มากเลยอ่ะ
เอากองวางอย่าตีเล่นค่ะโจ
อยากให้ใช้นิสัยข้างนอก มันจะน่ากลัว